เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อในวงการต้องบอกว่าเวลาทำอะไรความหล่อและความฟิตของพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ไม่ได้จริงๆล่าสุดค่ะควงคุณภรรยาสาวนะคุณพีช สิตมนภรรยาคนสวยออกสื่อแล้วต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยมาพร้อมกับทายาทคนที่สองด้วยนะคุณนะโอ
อุ๊ย ถึงว่าดูอวบอิ่ม
้
คุณแม่ดูมีน้ำมีนวลมากขึ้น
ใช่ก็ครอบครัวนี้เนี่ยเขายกทีมกันมาร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ในฐานะ brand ambassador กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาสี่คนเลย
อืม
โดยทั้งคู่ได้อัปเดตข่าวดีเกี่ยวกับทายาทตัวน้อยๆในครรภ์นะคะว่าอายุครรภ์เนี่ยสามเดือนครึ่งแล้วซึ่งสาวพีชก็แพ้ท้องหนักมากแถมยังต้องทานยาเพื่อรักษาโรคภูมิแพ้ตัวเองอย่างเข้มงวด ซึ่งก็ดีนะที่ได้คุณสามีเนี่ยดูแลอย่างไม่ห่าง
ค่ะ
ส่วนเรื่องเพศทั้งคู่บอกว่าไม่ซีเรียสค่ะแต่น้องเต้นลูกชายเอ่ยปากอยากจะได้น้องชายก็ต้องมาตามลุ้นกันอีกทีนะ
อืม
ว่าจะสมหวังหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆน้องเต้นจ๋าเดี๋ยวหนูก็มีลูกมาเป็นเพื่อนเล่นแล้วนะคะจะเห็นได้ว่าคุณพีช สิตมนเนี่ย
ค่ะ
หน้าตาดูอิ่มเอิบแจ่มใสแต่พี่ติ๊กของเราเนี่ยหล่อยังไงก็หล่ออย่างนั้นเสมอต้นเสมอปลายแต่ว่าความฟิตเนี่ย
ใช่ค่ะ บางคนคอมเมนต์แอบแซวด้วยนะว่านี่ขนาดเข้าป่าบ่อยนะคุณพ่อ
ว่า
ออกมาปุ๊บไม้เด็ดมาเลยนะคะ
ว้าย เออเข้าป่าก็ต้องแข็งแรงไงคนเข้าป่าได้ก็ต้องแข็งแรงออกมาก็ยังคงสตรองอยู่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยินดีด้วยนะคะพี่ติ๊กแล้วก็คุณพีทนะจ๊ะ
ค่ะ